โอ้โหเหมือนในหนังจัด เสียงโบอ่ะ อุ้ย โอ้ยรอบโคตรจัด เท่าไหร่ครับ104 106ไหม มาดิ มาแต่งซีวิกข้างหน้าครับ GTR ก็ได้มา GTR คันขาวครับผม โอ้โห ของแท้ อุ้ย
Here we go.
โอ้ยเสียงดังโอเคครับผมก็กลับสวัสดีวัยรุ่นหน้าตาดีกันทุกๆคนด้วยนะครับผมยาฮูโอเคครับผมตอนนี้เราอยู่กับเกม Assetto Corsa นะครับผมคือเท้าความก่อนว่ารถคันนี้มีที่มาที่ไปยังไงนะครับคือสมัยเด็กๆอ่ะตอนที่ดูหนังดิฟโตเกียวอ่ะบางคนรู้จักนะ
Okay.
มันจะมีพวกรถพระเอกรถตัวโกงรถเพื่อนอะไรต่างๆแหละแล้วจะมีคันนึงไว้ที่พี่ชอบมากคือรถคันนี้นะครับผมคือ RX-7 นะครับรถของฮานนะเหมือนในหนังอ่ะตอนดูพี่ดูหนังไปอยากขี่คันนี้มากมันเท่สุดๆเลยนะเวลาแบบจอดรับรอจอดรับรอพระเอกอ่ะตอนนั้นอ่ะคือแบบเท่สุดๆอ่ะยืนแอคอาร์ตสมาร์ทด็อกอ่ะบอกเลยฮานกู <laughs> คือแบบโอ้โหแบบชีวิตจริงแบบอยากมีคันนี้สักคันนะแต่แบบถ้าไม่มีก็คือขอให้แบบมีเกมเล่นสักเกมนึงอ่ะแล้วแบบมีรถคันนี้มาขี่อย่างเงี้ยคือเป็นอะไรที่แบบ happy มากเลยอ่ะคือแล้วมันมีจริงๆเว้ยก็คือเกมนี้แหละมันเป็น mod ของเกมนะมาลองขี่ให้น้องๆดูนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมนะเดี๋ยวไปเราลองเดี๋ยวเราไปลองรถกันนะครับผมว่ามันจะเร็วจะแรงแค่ไหนมันจะเหมือนในหนังไหมอันนี้ครั้งแรกเลยนะครับผมไม่เคยเล่นเลยนะไม่ใช่ไม่เคยลองขับเลยนะ
Okay.
นี่ บอกเลยว่าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวเผา ว้าว เปิดไฟได้ด้วยนะฮะดูไฟเบรกนี่เป็นไง โอ้เสียงสุดยอด burn ล้อเลยนะพี่ burn เป็นนะเดี๋ยว burn ไงวะ burn นะ นี่ เป็นไง ว้าว เดี๋ยวจอยมันสั่นมันสะเทือนพื้นนะไปครับผมเกียร์อะไรไม่รู้เลยว่ะไปครับผม โอ้รถแรงจัด CPU อะไร 199% เลยวะ คอมกินเกมกินสเปคจัด ขับช้าๆครับผม โอ้ชอบเสียงมันน่ะดูดิ ว้าว โอ้เสียงโคตรเท่ อู้แรงแรงแรง อันนี้เราวิ่งทางด่วนนะ โอ้กระตุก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  ค่อยๆขับนะคนดูเรารีวิวรถนะรถแรงแค่ไหนโอ้ยมีรถน้ำมันด้วยว่ะ โอ้รถแรงรถแรงจริงต้องค่อยๆขับนะ โอ้ โอ้ ดูในรถไหม โอ้โหเสียงในรถอย่างเท่ โอ้โหเหมือนในหนังจัด เสียงโบอ่ะ อุ้ย โอ้รถชนกัน โอ้ my god โทษเกียร์ก่อนฮะ โอ้แรงเกิน โอ้โหรถแรงจริงว่ะวัยรุ่น ของแท้ ไปครับ ฟังเสียงดูดิ โอ้โห อะไรอ่ะ มันเบิร์นอะไรวะ ขออภัยในรถต่อกัน โอ้โหจอยสั่นเลยว่ะ รถแรงจริง โอ้100อ่ะแป๊บเดียวอ่ะโอ้ ไม่ได้ขับพวงมาลัยนะขับจอยเกม โอ้ยรอบโคตรจัด เท่าไหร่ครับ104 106ไหม โอ้โห โคตรแรง โอ้ยรถน้ำมันรถมัน มาดิ มาแต่งซีวิกข้างหน้าครับ มา จังหวะนี้ มาครับผมตามครับมาแต่งข้างหน้าครับไป ซีวิกข้างหน้าสองโอ้ ยเบาๆ โอ้โหไม่น่าจะทันแล้วว่ะคนดู เอา GTR ก็ได้มา GTR คันขาวครับผม ทัน โอ้โหแรงอยู่นะ GTR โอ้ข้างหน้าเกิด มาดิแสงครับผมไปดิโอ้ยสะบัดสะบัด โอ้โห ของแท้ โอ้ยเอารถไม่อยู่อ่ะคนดู GTR ตามครับ มา GTR ตามมาเว้ย ทันเป้าวะทันเว้ยรุ่น ทันเป้าทันเป้าไอ้น้อง โอ้ย GTR ตามมาครับผม โอ้โห บังคับยากจัด โอ้โห ไปแล้วครับผมตาม GTR ครับผม106ขับข้างในรถง่ายกว่าวะ ตามทันเปล่าครับ GTR โอ้ยตามทันเว้ย โอ้โหแซงไปแล้วครับผม อุ้ย โอ้ยเสียง GTR อย่างเฟี้ยวอ่ะ มาดิ มาดิ เออชนมั่วเลยมึง โอ้โหโคตรแรง รถรุ่นอะไรมาวะ เบาเบา โอ้ย เบาครับผมรถคุณลุงฮะรถคุณลุง ไปดีรออะไรล่ะ โอ้เราจะเบียดมาทำไมเล่า ได้เล่นได้เล่น รู้จักมาเฟียเปล่า รู้จักมาเฟียเปล่า อ๋อแล้วใครชนกู ตกถนนครับผมเรียบร้อย เราไปทางนี้ได้เปล่าวะ เดี๋ยวเราไปทางนี้ดูฮะ โอ้โหชอบเสียงว่ะ เหมือนจะย้อนสอนนะตรงนี้ใช่ป่าวะ ยังไงไปตรงนี้ มาครับผมเดี๋ยวเราลองซัดดูนะ ไม่ดีเราต้องไปทางนี้ก่อนเราจะตรงไปตรงนู้นใช่ป่ะเราต้อง นี่ไงทางตรงเลย อยากรู้ว่าความเร็วมันเท่าไหร่นะวัยรุ่น โอเค รู้เรื่องรู้เรื่อง มาครับผม อยากรู้ว่าความเร็วระยะประมาณนี้เท่าไหร่นะขออนุญาตอยู่ในรถเลย อุ้ยเอารถไม่อยู่ <laughs> เอาขับธรรมดานะไม่เอาแบบกระชากดีกว่าขับยากจัด ไประยะเท่านี้ครับเท่าไหร่ครับ200ไหม อุ้ยเท่าไหร่วะ180โอ้โห ไป โค้งโค้งโค้งครับผม เดี๋ยวรอทางตรงนะ นี่หรือเปล่าว่าทางตรงอะ ตรงไหม ตรงดิจังหวะนี้ โอ้โห รถเยอะว่ะ โอ้โหรถเยอะจัด ไป โอ้โหโค้งอีก โคตรมัน โอ้ชอบเสียงว่ะ ไปดิ ขับในรถง่ายกว่าวะ โอ้ตามคันหน้าครับผมคันหน้าโคตรแรง โอ้โห ไปครับผมมัดแตงครับคันดำ แซงไปเลยครับผมจังหวะนี้คันฟ้าครับผมเป้าหมายแรกเป้าหมายต่อไป โอ้โหโคตรแรง106โอ้โห โอ้ยเอาอยู่เอาอยู่ ขับข้างนอกโคตรยากเลย ขับข้างในง่ายกว่านะ เอี่ยยิงท่อเป็นไง ไปดิรออะไรเรายาวขนาดนี้ โอ้โหไฟแลบ โหมาแตงครับผมไปดิ โอ้ยเบียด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  โอ้ยสะบัด โอ้โห ของแท้ โอ้โหอยากได้ในหนัง โคตรชอบเลยบอกเลยชอบในหนังแล้วไม่ชอบในเกมด้วย ได้ขี่สักทีครับผมโอ้โห my god เกิดอะไรขึ้น โอ้โหข้างในรถโคตรชอบเลยเสียง200ได้อ่ะ โอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับผมหวังว่าสนุกกันทุกคนนะครับคลิปนี้บอกเลยโคตรมันบอกเลยเสียงแบบเร้าใจสุดๆดูในหนังแล้วแบบเสียงเกมแม่งเสียงยังเหมือน feel แบบเหมือนขับรถจริงอ่ะโคตรชอบเลยว่ะวัยรุ่นโอเคครับผมใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องของพี่ด้วยนะครับผมบ๊ายบาย
Okay.
Like a hell.
I need you right now. Yeah, I need you right now. So don't let me, don't let me.